ครับผมชื่อนายสุรินทร์อนันตวงศ์ครับ ผมเป็นซีสต์ตรงนี้นะฮะที่มือเนี่ยฮะโปขึ้นมามากแล้วโปมาแค่นี้ฮะ เป็นมาประมาณเดือนกว่า เป็นประมาณเดือนกว่าครับ ตรงนี้นะฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณเพ็ญจันทสุวรรณค่ะ ค่ะ คุณเพ็ญคงแก้วเพื่อนขอโทษนะคะค่ะ พอดีอาการนะคะมันมีมือชาค่ะ ชามานานด้วยกลางคืนก็นอนไม่หลับ ลุกขึ้นบีบตลอดเวลา
สวัสดีค่ะ ชื่อปลอบใจบุญวงศ์ค่ะ คือเมื่อก่อนเป็นไมเกรนนะคะ ปวดไมเกรนตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมปวดทุกเดือน อากาศร้อนก็ปวด ไปหาหมอหมอก็รักษาไม่หายก็กินยาแก้ปวดทุเลาอาการแบบนี้ค่ะ ก็กินยาเพิ่มขนาดเรื่อยๆ เพิ่มความแรงของยาเรื่อยๆ เป็นตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมจนตอนนี้ก็อายุ40กว่าแล้วก็เป็นมาหลายหลายปีแล้ว
ผมได้ไป ได้คำแนะนำจากลุงแดงนะฮะลุงแดงก็ให้น้ำยา RD Fresh Plus เนี่ยฮะ Fresh Plus มาดื่มยังไม่ทันหมดขวดเลยครับ อาการที่โปขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็หายไปเลย ผมกะว่าทีแรกผมจะไปผ่าตัดที่โรงพยาบาล กรมชลก็เลยไม่ต้องไปเลยครับหายเลยฮะเนี่ย
พอดีมีเพื่อนมาแนะนำให้ ทานตัวนี้ค่ะ ก็ลองทานไปประมาณ 4-5 ขวดอะค่ะ ก็ ทานไปเรื่อยๆ สังเกตอาการตัวเองไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็ หายขาดแล้วค่ะ พอดีทำงานอะไรก็สะดวกขึ้น ก็ประทับใจหลายอย่างนะคะตัวนี้มันทำให้ผิวดีขึ้นด้วย
ก็มา หาวิธีอยู่หลายหลายวิธีเหมือนกันก็มาเจอกับ น้ำผลไม้สกัดเย็นของ RD Fresh Plus เนี่ยค่ะ ก็ตอนแรกก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าก็กินดูก็ ประมาณเริ่ม2ขวดที่2ค่ะ ก็ สังเกตดูว่าอาการของไมเกรนนี่จะทุเลาลงแต่ว่าไม่ใช่หายปวดไปเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ ดีขึ้นเยอะยาก็ไม่ต้องกินแล้วกินบ้างแต่ว่าไม่บ่อยแล้ว ก็ รู้สึกว่าอาการก็ดีขึ้น สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดีขึ้น คือจะไม่ปวดแล้ว จะไม่ปวดแบบเมื่อก่อนจะบีบบีบบีบต้องนอนทั้งวันเลยตอนนี้ไม่มีอาการแบบนั้นแล้วค่ะ
มาวันอาทิตย์ที่27เนี่ยไง หลังจากชีวิตที่ผมทรมานมาเกือบ20 ปีเนี่ยต้องพ่นมันทุก10 นาทีนะต้องพ่นมันตลอดเลยฮะ ชีวิตอยู่กับโลกแคบๆอยู่กับห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆขนาดเนี้ยไม่มีความหวังสิ้นหมดทุกอย่างฮะ พอวันอาทิตย์ผมมาผมได้ลอง อาจารย์เขาสาธิตให้ผมดูอันนี้ครับการสาธิตแบบนี้เลยฮะ แล้วผมก็อยากทานมากฮะอยากหายมากผมก็ทานเข้าไป แค่สาธิตนะครับยังไม่ได้ซื้อครับผมทานแค่สาธิตไปฮะ ทานไป2 เป๊ก ตั้งแต่วันนั้นมาผมไม่ต้องพ่นตั้ง1 อาทิตย์ที่ผ่านมาผมไม่พ่นยานะครับ
ผมขอเชิญชวนท่านที่ไม่เคยทานRD Fresh Plus เนี่ยนะฮะขอให้ท่านลองมาทานดูนะครับรับรองว่าเห็นผลแน่นะครับอาการปวดเมื่อยผมมีอาการปวดหลังก็หายปวดหัวเข่าก็หายครับ ฮะแล้วก็ที่น่าทึ่งมากก็คือ ซีตัวนี้หายไปเลยครับหายไปแน่สนิทแนบเนียนเลยครับขอเชิญชวนท่านทั้งหลายนะครับที่ยังไม่เคยทดลอง น้ำผลไม้ตัวนี้นะ RD Fresh Plus เนี่ยนะครับตัวนี้นะฮะ ลองดูนะครับสักขวดแรกก็ได้เห็นผลเลยนะครับขวดแรกเห็นผลเลยแน่นอนนะครับ ครับขอบคุณครับ
พอดีถ้า ใครไม่รู้จักก็มาทดลองดูนะคะมันดีทุกอย่างนะคะขอบคุณค่ะ
ก็อยากให้ เพื่อนๆนะคะ ก็ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าไม่มีปัญหาอะไรก็ได้ก็มา ให้มาลอง ดูว่าน้ำผลไม้สกัดเย็นของ RD Fresh Plus เนี่ยดียังไงต่อสุขภาพของเราไม่ใช่เฉพาะไมเกรนอย่างเดียวนะคะโรคอื่นก็เหมือนกันและบำรุงสุขภาพด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ